สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวัน อาทิตย์ที่3นะครับธันวาคมนะครับ2566นะครับยังพาพี่น้องอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอาได้มาแล้ว2คลิปนะครับงัวหลายนะครับผมที่ไทยเหมือนตลาดนะครับอาทิตย์ละหลายคลิปขอพี่น้องติดตามนะครับต่อไปเป็นคลิปที่3นะครับ อาจจะพาพี่น้องเบิ่งคลิปที่3นะครับ ต่อไป ต่อรองกัน บ่ทันร่องต่อรองกันอยู่บ่ ต่อรองกันอยู่โอ้กำลังต่อรองกัน สวยๆครับกำลังต่อกันเด้อนี่เด้อ กำลังต่อรองกันอยู่แม่สาว
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวได้พ่อหอยตามกัน ครับเดี๋ยว
ครับ
จำได้อยู่เอาใส่ของเอาเดี๋ยวผมบอกห
นี่ครับพ่อ
อยตั้มนี่แม่ลูกนี่บ่
ครับแม่ลูกสวยๆนี่
เท่าไดล่ะครับแม่ลูกสวยๆนี่
แม่ลูกโคมนี่ผมมา42พ่อ
42ลูกผู้ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ครับ
ลูกตัวเมีย42ลูกแรกบ่ครับบ่
ครับลูกแรกครับ
เป็นลูกแรกของเพิ่นเด้อครับเอา42เด้อโคมนี่42,000เอาเป็นลูกแรกเป็นตัวเมียนะครับนี่ เอาลูกแรกลูกแรกสวยๆเนี่ยเอา
ครับ
เงี้ยวๆเนี่ยเอาเบิ่งหาเหลี่ยมดีๆก่อนให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่นะครับเอา42,000แม่ลูกลูกสวยตัวนี้เนาะ
ครับลูกสวย
ลูกแรกอย่างดีเด้อแม่สูงเท่าไหร่ล่ะครับ
แม่140บวกครับ
140บวกโอ้สูงเด้อเนาะ140บวกแข้งขาโค้งสร้างใหญ่ดียาวเด้อลูกนี่ยาวๆนี่คือแม่เด้อเนาะ42บ่
ครับผมเปิดไว้ 42
42 บ่มีตำหนิหยังเนาะ
ครับประกันตำหนิทุกอย่าง
ทั้งแม่ทั้งลูก บ่มีตำหนิประกันให้ทุกอย่าง100 โลส่งฟรีคือเก่า
ครับผม
นี่คือ ห้อยตั้ม
ครับผม
100 โลไปส่งให้เลย
100 โลส่งฟรีเหมือนเดิม
ฟรีๆเลย42,000แม่ลูกลูกแรกได้ครับเด้อเอาบ่มีตำหนิเด้อทั้งแม่ทั้งลูกเอานี่ครับพี่น้องได้ไปเลี้ยง
ครับ
เอาข้างๆนี่มาแต่ใส่นี่คือหูเดี๋ยวนี้ เอาเบอร์ทั้งหมดเท่านี้บ่ครับบ่
บ่คุณพ่อคมหนึ่ง
โอ้เอาดิโคมนี่42,000นะครับเด้อ
ของแปลกมากของแปลกมาก
เอาห้อยแป้งบอกเสียกักตัวเดิม
ว่าเอ้ยจุงว่ายังหาลูกเดียว
นะครับ ใส่ครับโคมไหน
นี่พ่อ
ลูกเพิ่นนอนอยู่นี่บ่
ครับนี่นะลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวลูกสาวแม่ลูกลูกสาวคือกัน แม่ลูกแม่ลูกนะครับ
ลูกหลานลูก
แม่ลูกลูกตัวเมียลูกแรกลูกสองแล้วครับเนี่ย
ลูกสองครับ
เอาเป็นลูกที่สองเปิดเท่าไหร่แล้วครับ
ผมนี่เปิด29ครับ
29 29นะครับเด้อ29แม่ลูกลูกที่สอง
ครับ
ลูกตัวเมีย29 29,000ครับอ่างทองไอ้ไงเนี่ยถูกๆเลยเนี่ยเอา
ต่อรองได้เหมือนเดิม
ต่อรองได้เหมือนเดิม100 โลส่งฟรี แม่สูงร้อยเท่าไหร่ตั้ม
แม่มัน135ครับ
135ขึ้นเนาะขาใหญ่ดีไม่เห็นมีเนาะหางลามหางยาวอ่างทองใหญ่ดี
ครับผม
29โค้งเมื่อกี้ 42เอาเบอร์โทรครับ
ครับ นี่แม่หนึ่ง
เอายังมีอยู่บ่
ครับ
เอานึกว่ามันหมดแล้ว
แม่สาวบ้านนี่
แม่สาว แม่สาวรับตาพิบๆจึงเชื่องอยู่ใกล้ๆบ่เป็นหยัง
แม่นี่17,500
17,500แม่สาว ท่านพ่อปีแล้วไป
ได้11 เดือนครับ
11 เดือนนะครับเอา11 เดือนเนาะ
ครับ
เอาในราคาถูกๆเลย11 เดือนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
สูง130บวกครับ
130บวกหางยาวคือกัน
ครับ
เบื่อเรื่องได้บ่มีตำหนิหยัง
ประกันตำนี้ทุกอย่าง
บ่มีตำหนิหยัง
17,500
17,500หมดแล้วเนาะ
ครับผม
17,500เด้อแม่สาวน้อยเอาประมาณจัก11 เดือน
11 เดือน
เกือบที่ส้นปีแล้วละ
ครับ
เบอร์โทรครับ
084
084
985
985
3206ครับ
3206
ครับผม
3206โทรมาเลยห้อยตั้ม
ครับผม
ทากันโทร
อากันโท
100 โลส่งฟรี
ร้อยโลส่งฟรีเหมือนเดิม
เอา ขอบคุณหลายครับทั้งสอง100
ครับ
โลส่งฟรี ผมว่ามันอยู่นี่เมื่อกี้
ครับหมูวัน
เอาอยู่พี่บ่ โอ้อยู่พี่อยู่พี่
จอยว่างขาย
ห้อยหยังก็คือผมลืมซื้อเหรอ
ไม่ทุ่มครับผม
โอ้ห้อยท่ม
ครับผมตั้งสว่างในดินครับสกลนครเนาะครับผม
สว่างแดนดิน ได้ง่วงงามได้ทางสว่างแดนดินสกลนครห้อยท่ม
ไอ้ง้องามมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเริ่มมือนี้นะครับ
แมน ถูก
พี่น้องสนใจก็จังมาเบิ้งเอาครับนี่เบิ้งคักๆฮะ
ถูก ถูก
ว่า
ราคาถูก ราคาถูก
ราคาถูกกับว่าถูกปานใดครับมันว่างามเนี่ยก็ 41,000 บาทครับ 41,000 บาทครับราคาเปิดแล้วครับผม
<laughs> โอ้ง่วงงาม โอ้41,000 เปิด41,000นี่
ครับผม
เอาเป็นพ้นทองห้อยคมพ้นทอง
แม่สาว
เอาเบิ่งกระคักเด้อห้อยคมซองหน้าซองหลัง
สมแล้วนะครับ
ฮะ
41,000 บาทครับ
41,000สูงเท่าไหร่แล้วครับบาทนี่
สูง145บวกครับผม
145บวกโอ้ใหญ่เลยสูงเลยเง่าเง่า
ครับ สูงครับ เงาครับ
ลึก
หูเชี่ยงครับนิสัยดีครับผม
หนาหนาเชื่องนิสัยดีเล็บดีเลย
พี่น้องดีครับผม
สวยๆเลย
เบื่อเรื่องนะครับบ่มีจุดโลคางบ่สุดบ่หลอดนะครับผมประกันให้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มี เนาะ ดูคางดีประกันเลยห้อยท่มประกันให้
ครับผม
นี่
ประกันคุณภาพครับพี่น้อง
ประกันคุณภาพง่วงห้อยคมเอา
ครับ ครับ อันนี้ผมไม่กล้าประกันซ้ำผมประกันหรอกครับพี่น้อง
รับประกันให้เลยห้อยท่มนี่ถือว่า
ถ้าทุกขายอกคือคืนครับขึ้นพี่น้องขึ้นมานะครับ
เอามาขึ้น เอามาขึ้น
เอาขึ้นเมื่อง้อเอาขึ้นมาครับ
คือมีตำนี้เอามาขึ้น
ครับผมอันนี้คือขายราคาประกันครับ
ประกันให้ห้อยท่มนี่เอา
ครับ ห้อยโทรผมเบอร์โทรติดต่อนะครับผม 088
สปอร์ตเลยสปอร์ต 41,100 เนาะ
ครับผมราคาเปิด 41,000 นะครับผม 41,000 บาทตัวเดียวครับพี่เอามา
ตัวเดียวนี่บ่ โอ้มือนี่ตัวเดียวเนาะ
ครับผมเอามาตัวเดียวนี่ละเอามาหลายตัวพี่น้องมันกับคนกับว่าซื้อตัวเดียวนี่ละครับผม
เอาเบอร์โทร เอาเบอร์โทรครับ
088 ครับ
088
534
34
0046
0046
ครับค่อยทบทั้งสว่างในดินนะครับผมพี่น้องโทรสอบถามได้นะครับเด้อประกันทุกอย่างครับพี่น้องเนาะ
ห้อยทุ่มประกันให้ประกันให้ กันมีหยังเอามาขึ้น
นี่อย่างเอามาขึ้นกันนะครับผม
รับประกันเลยห้อยทุ่มนี่คือว่าคุณภาพละในการบริการ
ประกันคุณภาพครับพี่น้องผมว่าซื้อว่าขี้ไล่นะครับผมซื้อเป็นว่างามนะครับ
บ่ เอาเบิ่งครับ
ถ้าพี่น้องมีว่างามก็โทรบอกผมเนี่ยนะครับเด้อ
สิไปเอา
ไปสิไปเอาสิซื้อคือเก่านะครับผม
ถ่ายเบิ่งเลยนี่
มันขายแล้วก็ซื้ออีกคือเก่านะครับผมหาเรื่องกำไรเนาะครับ
ผมถ่ายให้เบิ่งงามๆเด้อนี่เด้อ41,000นะครับ ประกันตำนี้มัดทุแนวมีหยังเอามาขึ้น ห้อยท่มนี่ถือว่าแน่นอนห้อยท่ม
ค่อยท่มทางน้องทราบสว่างในดินนะครับผมพี่น้องจะโทรสอบถามนะครับเด้อครับ
สว่างแดนดิน เอา ขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับนี่ โอ้สวยเลยมันนี่อัพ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 
ผู้เชี่ยงนิสัยดีครับ
โอ้เชื่อม CS
ไม่
กำลังต่อกันโอ้สวยๆเลยเอาเบิ่งซะก่อน
ผู้เชี่ยงครับนิสัย
ถ่ายไปน้ำนี่แหละเบิ่งไปน้ำกันนะเพิ่นต่อได้งัวสวย งัวสวยงัวงามหุ่มเลยครับ โอ้หัวโลนหัวโลน
มันหักสดดีไหมแม่มันไหม
ได้งัวมาบ่มื้อนี่
ได้อยู่ครับ
อยู่ไสล่ะ อยู่ไสก็
งัวมุมแม่นหมดแดงๆบอกแต่หากบ่ได้อยู่นำงัวครับ
ถ่ายแล้วได้อยู่หั่น ผู้ใดออกบ่นี่
ยัก
เอาอยู่มุมไหนมุมพุ่นบ่ กำลังเบิ่งกันเด้อครับเนี่ยง่วงงามๆว่าทายพี่น้องมากันเพิ่นเบิ่งน้ำต่อน้ำอย่างนี้ก็เบิ่งไปน้ำอย่างนี้ล่ะ ชึบสวยๆสวยๆ เพิ่นห้องตัวใดล่ะ เอาห้อยนก
บ่ครับของห้อยเอกครับ
ฮะ บ่ห้อยนกมาต่อ
บ่มาเล่นน้ำเพิ่น
โอ้มาเล่นน้ำ หัวโดนๆโอ้คือสวยเลยเนาะ ห้อยเอกเท่าไหร่ล่ะครับบัดดีครับ ง่วงงามของห้อยเอก
เปิดไว้ 55,000ครับ
55,000แม่สาว
แม่สาวครับ ได้20 เดือนครับ
20 เดือน
ครับ
ปี8 เดือนหรือ20 เดือนเอา
ครับ
นะครับสวยเลยมื้อนี้สวยสมบูรณ์เด้อนี่สมบูรณ์นั้นหนานะครับนั้นหนาลึกๆเอาถือว่า เป็นง่วงงามแล้วเนาะสูงเท่าไหร่ล่ะครับ
สูง140กว่าแล้วครับ
140 บวกทั้งใจดีหมด
ครับดีเบิด
มือลึงได้แข้งขาบ่มีตำหนิ
ประกันตำหนิ
เนื้อหนังดีดูกสวงดีเอาถือว่านั่นเด้อง่วงงามนี่เบิ่งคักหัวโล้นนะครับเด้อ โร้นธรรมชาตินี่หน้าตาเพิ่นนี่เอา55,000เนาะ55,000นะครับเด้อเอาเบิ่งคักกันนะง่วงงามนี่ชึบ นี่นะครับง่วงงามๆ55,000เอา นะครับง่วง20 เดือนเด้อครับเด้อ20 เดือนเอาสวยๆเด้อ นะครับ55,000เอาตัวใดเอกวะนี่ โอ้ตัวเดียวบอกเอาเบอร์โทรครับเบอร์โทร
080
080
609
609
0793ครับ
0793ห้อยเอกจากสว่างแดนดินนะครับง่วงงามได้สว่างแดนดิน
ครับ
ห้อยเอกห้อยท่มนะครับเอา ขอบ
อากาศสนใจ ติดต่อมาครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผม
แม่นี่ของไผล่ะนี่
ของน้องไส้ครับแม่นี่ครับ
ใส่เนาะ
ครับ
สวยๆสวัสดีครับ น้องก๊อบน้องก๊อบจากสว่างแดนดิน โอ้สว่างแดนดินมีแต่งัวสวยๆมื้อนี่ ห้อยก๊อบห้อยเอกห้อยทม
ครับผม
บ่ได้งัวขี้ลายเลยแต่บ่มาหลายเด้เอามาละโถ ถือว่าคุณภาพเปิดเท่าไรแล้วล่ะนี่
ไป49,000 บาท
49,000 บาทบ่ถึง50,000 49,000 บาทเพิ่นจักปีครับจักเดือน
20 เดือน
20 เดือนปี8 เดือนเนาะปี8 เดือนหรือ20 เดือนสูงเท่าไรล่ะครับ
มา140
140 บวกทั้งใจดีเนาะบือเรื่องใดเด้อ บือเรื่องดีครับแข้งขาดีเนื้อหนังก็ดีนะครับเด้อเอาเป็นแม่สาว20 เดือนนะครับ20 เดือน นี่นะครับหน้าตานี่ล้นธรรมชาติบ่ล่ะบ่
รถใน
โอ้ล้นเฮ็ดเขาเด้อเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วครับแต่น้อยๆพุ่นละนี่ เอามันนิ่งคักแถวบ้าน <laughs> โอ้ยเป็นตะเลี่ยงเนาะ49,000นะครับเด้อ49 49เอาสวยๆเลยเอาเบอร์โทรละ098
109
109
9778
9778หอยก๊อบ
สว่าง
สว่างแดนดินอ้าวขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
สวยๆสวยๆเลยบาทนี่
หอดก็เลยได้ครับเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวยังดีครับมาช้อนให้จบให้กัน ว่าจังไดครับ
มาหาเบิ่งงัวเหรอครับ
มาหาเบิ่งงัว แม่ใหญ่ของผู้ใดเนาะเนี่ย
ว่าเจ้าของไว้
เจ้าของไปทางใดติ ห้อยลงกำลังเบิ่งกันอยู่บ้านนี่ ใหญ่ๆเอ้านายแพทย์อยู่ไสละบ้านนี่ บ่มี โอ้ยคือปฏิเสธเรื่องแต่นายแพทย์นี่ไหม ไม่มีไม่มีเพิ่นว่า ยายเบิ่มกำลังต่อกัน ห้อยไหวมีหยังห้อยไหว ไปใส่แล้วบ้านนี่ มีอะไรไหม ห้อยไหวมีหยังบ่มื้อนี่
โอ้นี่เลยแม่ลูกนี่
ใส่แม่ลูก
แม่ลูกนี่
ซาเล่นี่บ่แม่นบ่ซาเล่นี่บ่
บ่แม่นตัวนั้นแม่
โอ้ตัวนี้ซาเล่ของผู้ใดนี่
บ่ลูกครับ
โอ้ตัวนี้ 28,000แม่ลูก
ครับแม่ลูกนี่
ลูกผีภูบ่
แม่นครับ
เอาลูกภูแม่ลูกตัวนี้เนาะ28,000ลูกแรกเพิ่นบ่
ลูกแรก
ลูกแรกนะเนาะตัวผู้นะเนาะแดงๆอะเนาะ เอาแม่ลูก28,000เนาะเป็น ต่อรองได้อีก เอาเป็นตะเลี่ยงเด้อครับเด้อนี่เอาเป็นตะเลี่ยงเป็นตะเลี่ยงนี่ ประมาณจักร้อยเท่าไดไหวนี่
130 บวก
130บวกเนาะแม่เนาะ อันนี้ลูกเพิ่นเด้อนี่เด้อลูกเพิ่นลูกแรกเนาะ ลูกแรกเนาะ28,000ได้คมเดียวนี่บ่
แม่นครับ
เบอร์โทรเลยครับบาทนี่
061
061
337
337
6260
6260ห้อยไหวห้อยไหว
บ้านสมปอย
6260ตัวทุไทย ของมูนี่ซะเลี้ยงไผ
มันรู้ครับ
เอา ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมครับผม
ครับครับครับห้อยไหว ซะเลี้ยงไผ เพิ่นยายเบิ่มอยู่ไสบัดนี้
เดี๋ยวผมกินมาม่านี่นะมาม่าอร่อยอยู่
เอาทางพี่ขึ้นรถแล้วบ่ครับนี่ เอาสร้าง เอาขึ้นรถแล้วบ่สร้างนี่
แม่ครับผม
เอาขายเราไปหรือยังไง โอ้ซื้อเพิ่นซื้อมาเท่าไหร่แล้วนี่
20,000 กับ 300ครับ
20,000 กับ 300สร้างตัวนี้นะ
แม่ครับ
ป้าโท 20,300ถูก
ถูกจัดประหลัดบอก
ถูกชัด เอา นะครับ เอากำลังจ่ายเงินกันแล้วห้อยเบิ่ม มีงัวมันเอาห้อยเบิ่มมื้อนี่ โอ้ยคือเสียงดีแท้ สามารถเสียงดีแท้งัว ว่าจังไดครับใส่งัวเฮา
บ่มีงูเก่าทั้งหมด
โอ้งัวเก่าทั้งหมด
สายไปหลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้ว
บ่500ขาย ยาก
ไม่หยังโบ เพิ่นเฮ็ดหยังกัน <laughs> นี่คือการต่อเด้อครับเด้อ บ่แม่นแนวอื่นในการต่องัวเด้ อ๋อห้องผู้ใดนี่ ห้องไผนี่ห้องใหญ่สมชายบ่ อยู่ไสใหญ่สมชาย ห้องผู้ใดนอนซาโลเล่นี่ ห้องผู้ใดนี่
จักครับ
เพิ่นอยู่ไสนอน
เดียว500
โอ้จากชายได้นี่นะ ยาวๆเนาะ ฮะ มันหายากนะในตลาด ต้องมาหาเจ้าของอยู่พี่ได้บ่ ต้องมาถามหาเจ้าของอยู่พี่
นี่แหละครับผมอยู่ของกันยังไง
ตัวขาวๆยาวๆของผู้ใด
โอ้
จักเด้อครับบัด แม่ลูก
ครับ
ใส่ของเฮาซั่น เอาของเฮานี่มา นี่ตัวผู้นี่เนาะ
ครับตัวผู้นี่ละ
เท่าใดแล้วบาดนี่
ตัวนี้อยากได้ 33,000
33,000ใหญ่ๆหนาๆตันๆโหนกตั้งๆหลังตรงๆนี่นะ
ครับครับ ครับ ครับครับครับม่ามใหญ่ๆขาใหญ่ๆนี่แหละครับ
<laughs> เพิ่นอายุจักปีแล้วนี่
อายุ42 ปีหน่อยๆนี่ละ
42 ปีหน่อยเปิดเท่าไหร่ก็ครับ
กำลัง เปิด33
33 ตัวผู้
มีหมองขายตัวผู้
มี ต่อได้
ตัวอะไร
มีหมองขายอยู่
มีหมองขาย
ตัวเดียวเท่านี้บ่
ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโลนี่นะตัวเดียวโคโลเลย
ตัวเดียวโคโลครับ ครับ
33,000
33,000
เบอร์โทร
เบอร์โทร085
085
761
761
3423
3423
นายห้อยตี
ห้อยตีจากไสครับ
จากขมวงครับ
คำม่วง
ขมวงบ้านเก่าเดือขมวงกาฬสินธุ์นี่แหละ
กาฬสินธุ์ บ้านเกาเดือ
ครับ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 
โอ้ยนั่นหนาเด้อเอาเป็นตัวผู้ 33,000ยังต่อจนได้จนขายได้
ครับครับครับ 33,000 ครับก็จนขายได้
อันนี้ห้องผู้ใดครับนี่
จักอันนี้โมหูครับของคนผู้ใด
แม่สาวเนาะ
ครับครับ
นั่งอยู่ในศาลานี่บ่ ใส่บ่ได้งัวไทยเฮาอยู่ใส่มีบ่ บ่มีเลยบ่ ผมอยากถ่ายตัวใหญ่ๆยาวๆอยู่ใส่ พ่อใหญ่ฐานบ่ แดงๆนี่ไหม แดงๆขาวๆของผู้ใดน่ะ มาออกโทรทัศน์
ซาโรเรียของไผซาโรเรียแม่ลูกนี่นี่ของห่างนัดจิบ่
ของผู้ใดโอ้นี่มาผมอยากถ่าย
สัมภาษณ์มาในห่างนัดนี่
เอาตัวนี้ก่อนนี่ เท่าไหร่ตัวนี้
ออกโทรทัศน์นั่น ผมไป
27,500แม่สาว สวยเลย ถูกเลย 27,500สีแดงดีประมาณ130ขึ้น อายุปีหนึ่งบ่ครับบ่ปีกว่า
ปี5 เดือน
ปี5 เดือนเนาะ ปี5 เดือนเนาะเอาปี5 เดือน17 เดือน 23,000โอ้ 27,000โอ้โทษ 27,500 บือเรื่องได้แข้งขาบ่มีตอนนี้ 27,500แม่สาว เอาบาทนี่ซาโลเล่
บ่ตัวนี้ของเพิ่นเด้
ของผู้ใด เอาบ่แม่นของเฮาบ่โอ้แม่น เอามีตัวเดียวนี่บ่
ยังตัวเดียว
โอ้ 27,500ได้ครับแม่สาวเอา แม่สาวเด้อเอาโทรมาเลยเบอร์นี่แหละเนาะ
อันห้อยย่าคนเป็นหนุ่มเบอร์โทรยังบ่อยู่นำ
บ่ย่างเด้
บ่ยังเดี๋ยวเบอร์โทรมา
เอามา
บอกเบอร์โทรมาแน่นี่
27
27,500
นี่500นำ 27,500 นี่500 นำ
อันไหนก็ ขอเบอร์โทรบ่
แมนครับ
091
091
364
364
3558
3558
ห้อยนัด
ห้อยนัด
แมน
ไปห้อยนัด ห้อยนัดนี่บ่
แม่นครับ
พ่อห้อยย่าบ่โอ้นะครับยังหนุ่มๆอยู่เด้อนั่น เอาขอบคุณหลายเด้อห้อยนัดเด้อ 27,500
หายใจก็
ใส่ของเฮา
ขายเบอร์เหลือแต่ไอ้ มูลเอเล่นี่แหละ
ใส่มุนๆก็เอา ไอ้ตัวใหญ่ๆยาวๆผู้ใดเท่าเรียใหญ่ๆยาวน่ะ ฮะ
มันหอดบลูกตัวนี้
แม่ลูกน่ะแม่
แม่ลูกของไผ่พวก โอ้ของไอ้เพชร
ใส่
เตาง่อยเตาง่อย
เพชรเตาง่อย
เตาง่อยเพิ่นซื้อครับ
เพิ่นอยู่ใส่ล่ะ
ของมันไปใช้มาขายของนะ
อ้าวขึ้นรถ เจ็บตัวขึ้นหลังคาเจ็บยาขึ้นรถแล้ว แม่นี่ยังขึ้นได้หลายแต่บักคำเลี่ยนมันเป็นหยัง ใส่แล้วครับ เดี๋ยวจิมาเอาห้องห้อยเอานี่ก่อน นี่บ่ครับบ่ โอ้สวยๆเลยบ่เนี่ยเอาผมหาแล้วง่ายๆนี่ซาโลเล่ง่ายๆนี่เป็นลูกผูเนาะ ลูกแรกลูกสองเพิ่นไงครับ
ลูกแรก
เป็นลูกแรกเนาะโอ้แม่ซาโลเล่ยาวเนาะยาวเด้อครับเด้อนี่ แม่นซาโลเล่บ่นี่
อยากซาโลเลอยู่
จากซาโลเล่เบิ่งยาวๆแล้วครับเด้อเปิดเท่าไหร่แม่ลูกนี่ครับ แม่หัวโล้น
เปิด55
55แม่หัวโล้นแต่ว่าลูกคนนี่ซาโลเล่แน่นอนนี่เนาะ แม่นบ่นี่
ขนดกๆเลยล่ะครับแม่ลูก
ซาโลเล่เลยนี่เด้อเอาซาโลเล่แม่ลูก 55แม่ลูกเด้อลูกผู้เนาะ
ครับ
เป็นลูกผู้นี่แม่เพิ่นเด้อเบิ่งแม่เพิ่นสวยได้หัวโล้นๆนะครับ เป็นลูกแรกเด้อครับเรื่องหัวโล้นๆยาวๆเลยนี่ยาวขนาดเลยนี่ ยาวขนาดสูงเท่าไหร่ครับ
น่าสิ 140บวกอยู่
ร้อย เกือบ150แล้วเนาะ145พุ่นละครับเอา เพราะว่าเพิ่นยาวได้ความสูงความยาวนี่ครับเอาแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อ เอาบือเรื่องใดอยู่นี่ยาวๆนะครับเด้อเอานี่ นี่สวยเด้อครับบ่แม่นได้กินหลายได้อนี่นะออกชาโลเล่นะครับเด้อเอาเป็นชาโลเล่ล่ะเบิ่งแล้วชาโลเล่ลูกคนกับชาโลเล่เด้อเอา55,000เนาะโคมนี่เนาะ55,000บ่มีตำหนิ ต่อรองได้เนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรเลยครับ
ยังต่อได้อีกอยู่ 08777
08 777
ครับ 567
567
93
930ตัวครบพอดีเอาโทรมาเบอร์นี้แหละครับเด้อ พี่น้องยังได้เงี้ยวๆนี่แหละ <laughs> ไปเลี้ยง เงี้ยวๆให้ลูกเป็นชาโลเล่ลูกฝูนะครับเด้อเอาห้อยหยังครับ
อ้อยเพชรครับ
ห้อยเพชรจากไสห้อยเพชรนี่
เตางอยสกลครับ
โอ้เต่างอยสกลนคร เต่างอยสกลนคร
55ไม่รู้
ใส่ห้อย ห้อยนุ่ง ใส่ของอันไหนก่อนนี่บ่ เอาเป็นตัวเมียสาวแม่สาวนี่
ครับแม่สาว
เท่าใดล่ะครับใช่โลเล่แม่สาวนี่
4,500ครับ
14,500ถูกถูก
ครับผม
ถูกถูก ตัวนี้กับตัวเมียบ่นี่
ตัวนี้ตัวผู้
โอ้ตัวผู้อันนี้ตัวเมียนะครับเด้อประมาณจักร้อย เศร้าขึ้นบอกคือเท่าไหร่
ประมาณ120
ประมาณ120บวกเป็นแม่สาวเด้อท่านพ่อปีบ่นี่
ประมาณขวบปีนี่แหละ
ประมาณปีเนาะเอา
ครับผม
14,500อ้าวถูกๆเด้อแม่สาว อันนี้เพิ่นบ่ยอมลูกเลยบ่นี่
มันยาน
โอ้มันย่าน
ครับ
เอาบ่เป็นหยังเอาสิละตัวผู้เนาะนี่เนาะ
ครับ
ตัวผู้ประมาณจักปีหนึงพอดีบ่
ครับประมาณขวบปี
เท่าใดล่ะตัวผู้นี่
ตัวนี้ก็14,500คือกัน
14,500สองตัวตัวผู้ก็14,500แม่สาวก็14,500 เนาะ
ขายราคาเนื้อเลย
14,500คือกันเนาะ เอาตัวผู้เด้อซาโลเล่นั่นนะ เอาเพิ่นไล่ยังได้ก็บ่ลุกครับ
หูครับ
<laughs> มันหูคักหลาย
หูโพด
ตีก็ซื่อๆอยู่บ่เอาตัวละ14,500เนาะสองตัวนี่เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรครับ
095
095
856
856
9542
9542
ห้อยน่อง
ห้อยนง
ครับผม
บ้านกุดว่าโทรมาเลย
บ้านกุดว่า โทรมาได้ตลอด 24
โทรมาเลย 14 24ชั่วโมง
ครับผม
เอา14,500ถูก ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับ
อันนี้แม่นว่าห้อยเพชรนี่ยาวๆนี่ มีจักตัว อันนี้แม่ลูกบ่ อัน
ตัวเดียว
โอ้อันนั้นบ่แม่น
บ่แม่น
โอ้หัวโล้นคือกันเนาะ
มาโลด
โอ้หัวโล้นธรรมชาติเด้อนี่เด้อ เอาหัวโล้นยาวๆนะครับเด้อ ออกเซาเลกันละแม่นี่ก็ได้เอา เพิ่นได้ลูกมาจักตัว บ่มีเขาเบิ่งยาก บ่ต้องห่วงล่ะนี่ความยาวซาโลเล่สิยาวนะครับเด้อสูง140พุ่นละเนาะนี่เนาะ140เอายาวๆนี่ล่ะ
บวกอยู่
40บวกแข้งขาดีทั้งไตดีเอาบ่มีตำหนิ นะแต่ว่าเป็นสีอันนี้เอิ้นสีกาบไหลเนาะ สีไปสีหยังนี่ สีกาบไรแหละสีมุมสีกาบไร
ว่าเอิ้นก็สีมุม
เปิดเท่าใดล่ะครับ
เปิด40,000ครับ
40,000ถ้วนเนาะยังต่อรองได้เนาะ
ยังต่อได้อยู่
ต่อได้เด้อแม่ลูกเดียวนะครับเด้อเอายาวๆนี่แหละโอ้ ไทยไกลๆนี่หมดเด้อนี่เด้อ40,000ครับเป็นชาโลเล่เอา สีกาบไร่นะครับสีนี่แหละเอาสมบูรณ์ ยังให้ลูกดีนะครับเด้อเอาเป็นงวดเลี้ยงนี่แหละงวดเลี้ยงเอาเบื้องหน้าเพิ่นก็ได้นี่ โอ้ยหัวโล้นๆนี่แหละครับเอา40,000เนาะ เอาขอเบอร์เอาหมดเท่านี้บ่มีอีกบ่
เมื่อไหร่ครับ
ตัวนั้นบ่แม่นน้อยๆนะ
บ่แม่น
เอาเบอร์โทรอีกทีนึงครับ
08
08
777
777
567
567
93
93โทรมา40,000นะครับต่อรองได้เด้อแม่ลูกเดียว เป็นชาโลเล่สีกับไรนะครับ เป็นงัวเลี้ยงสมบูรณ์สมบูรณ์ห้อยเพชร จากเตาง่อย
ตั้ง
สกลนครเอาขอบคุณหลายๆครับ ซื้อแล้วขึ้นรถแล้ว โอ้นะครับ เจ้าของงัวบ่มี <laughs> มีเจ้าของงัวบ่แถวดิ โอ้หมดแล้วเด้อ เอาถือว่าหมดแล้ว ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อคลิปที่3นะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งมา ทางด้านนี้แหละครับถือว่าหลายผมก็จะไปทางด้านเหนืออีกบัดนี้ นะครับอาจจะได้จัก2คลิปเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อที่ติดตามรับชม ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ